ขับเคลื่อนนโยบายที่เราหาเสียงไว้พรรคเพื่อไทยเรา
ด้วยตัวเองเลยนะครับฝากด้วยนะครับเพื่อไทยเบอร์เก้า
ชาฉลามเนี่ย
เก้านะฮะแล้วก็เฉลิมพลสัตย์คำครับ
จนกลายเป็นอัญมณีน้ำงามนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย หากจะเสาะหาอัญมณีที่ควรค่า
แบ่งงบประมาณให้ ขอโอกาสครับจริงๆการเลือกตั้งมันจะถึงอยู่แล้วก็ไม่อ้อมค้อมนะครับการเลือกตั้งมันใกล้มากนะครับถ้า พรรคเพื่อไทยได้มีโอกาสเข้าไปทำงานนะครับยืนยันว่าพวกเราจะทำงานเต็มที่นะครับแล้วก็จะนำเอานโยบายดีๆผมว่านโยบายไปลองดูในเว็บไซต์ไปดูในแผ่นพับเนี่ยจะเห็นนโยบายที่เราเชื่อว่าตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ฝากเพื่อไทยนะครับเราพร้อมที่จะทำงานให้ท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับท่านครับขออนุญาตเสริมนี่ครับพอดีท่าน